นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์และคณะ ร่วมกันมอบถุงยางชีพและผ้าห่มกันหนาว ในกิจกรรมวันกาชาดบรรเทาทุกข์บำรุงสุขปวงประชา จัดขึ้นที่หอประชุมอำเภอทองแสนขันตามพันธกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดในด้านการสังคมสงเคราะห์และส่งเสริมคุณภาพชีวิตจำนวนทั้งสิ้น 49 หมู่บ้าน หมู่บ้านละ 3 ชุด รวมจำนวน 147 ชุด เพื่อมอบให้กับราษฎรนำไปใช้ในชีวิตประจำวันบรรเทาความเดือดร้อนและความเป็นอยู่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีการมอบให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทน เพื่อนำไปมอบให้กับราษฎรผู้ยากไร้ในพื้นที่ต่อไป โครงการดังกล่าวเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยมีการจัดกำลังจำนวนบุคคลหรือตัวแทนของเหล่ากาชาดจังหวัด หรือกิ่งกาชาดอำเภอเท่าที่จำเป็น ในการออกไปปฏิบัติงานในพื้นที่การเยี่ยมบ้านของกลุ่มผู้เปราะบางในสังคม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ ซึ่งมีร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว โดยมีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการปฏิบัติงาน และใช้แอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้งในการเยี่ยมบ้านแต่ละหลังคาเรือน นาคาค่าเลือดรำรายงาน